สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีข่าวด่วนเซิร์ฟ1ถึง20 มีอันดับ1คนใหม่ที่สำคัญเป็นคนจากกิลหงิด และเขาคือใครกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีเนี่ย วันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือตอนนี้อันดับ1ของเซิร์ฟ1ถึง20 เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยแต่ว่าใครคืออันดับ1เนี่ยคลิปนี้มีคำตอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยเนี่ยขาดประมาณ 80,000 นิดๆประมาณ 81,000 กว่าๆนี่ครับก็จะ1ล้าน sub แล้วนี่ครับแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงเดียว20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นๆอีกมากมายเนี่ยครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีสติ๊กเกอร์แล้วก็ชื่อเขียวได้เท่ให้ใช้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญใครอยากเป็นอันดับ1ของเซิร์ฟไหนเนี่ยครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เนี่ยครับตอนจ่ายตังค์อย่าลืมใส่คูปอง morming นะบอกเลยว่าถูกจัดนะครับแล้วก็แบงค์เข้าตัวเนี่ยไวด้วยนะประมาณ 3-5 วิก็ได้รับของนะคือไวจัดนะครับที่ 24 Pay นี่ครับขอบคุณครับมาครับมา วันนี้เราก็อยู่กับ ID ลุงเนี่ยครับ ID ลุง12ปึ๊บนี่อันดับ1คนใหม่เนี่ยเป็นคนจากกิลหงิดก็คือพี่ตอสนั่นเองนะ261 ล้านเนี่ยครับแล้วก็ไฮแลนด์อยู่ที่257 ล้านเนี่ยแล้วก็ ID เราเนี่ยหรือว่า ID ลุงอยู่ที่250 ล้านเนี่ยแล้วก็ B เนี่ยแล้วก็5พยัคฆ์นี่เนี่ยอยู่ที่227 ล้านจริงๆเขาดันได้นะพี่5พยัคฆ์เนี่ยแต่ว่าเขาไม่อยากดันนะเขาชอบที่5มากกว่า <laughs> มันได้เหมาะกับ5พยัคฆ์เนี่ยอะที่1คนปัจจุบันเนี่ยก็คืออาจารย์ตอสหรือว่าพี่ตอสหัวกิ้วหงิดของเราเองเนี่ยมาดูในส่วนของผ่านด่านกันบ้างเนี่ยผ่านด่านของลุง12เนี่ยอยู่ที่35เนี่ยเพราะว่าเลเวลตามพวกเขาไม่ทันนะอาร์มี่นี่คือเวลตันแล้วนะครับอยู่ที่150ไฮแลนด์ก็เวลตันแล้วด้วยเนี่ยแล้วก็ตัวละครสุดเก่งเนี่ยหรือว่าสุดแกร่งเนี่ยอยู่ที่4เนี่ยจะเป็นซุยริวนะพลัง45ล้านเนี่ยแต่ของไฮแลนด์นี่เป็นจีนอนเนี่ยพลัง48ล้านเนี่ยแล้วก็ในส่วนของกิลเนี่ยกิลก็คือโซวีคอนเนี่ยตอนนี้อันดับ1เนี่ยอยู่ที่ 5,600 ล้านเนี่ยแล้วก็ที่2จะเป็นโซโกเนี่ยประมาณ 5,000 ล้านเนี่ยแล้วก็ที่3จะเป็นกิลงิดเนี่ย 1,800 ล้านนะก็3กิลหลักๆที่เห็นเนี่ยจะประมาณนี้เนี่ยที่เหลือก็จะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะที่ตึงๆก็จะมีนี่แหละ3กิลหลักๆกันนะครับโซวีคอนโซโกแล้วก็กิลหงิดเนี่ยส่วนดับพลังอยู่ก็คือพี่ตอสนั่นเองนะพี่ตอสของเราหัวกิลหงิดเนี่ยมา เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยนะเห็นปะเราจะเห็นคนจากโซโกกับโซวีคอนเยอะนะกิลหงิดจะไม่ค่อยเห็นนะกิลหงิดจะมีอยู่แค่3คนเนี้ยก็มีพี่ตอสมีทีมพิธาหรือว่าลุง12นะแล้วก็5พยัคฆ์หนีนะที่เป็นกิลหงิดนะที่เหลือเป็นโซโกหมดเลยนะโซโกกับโซวีคอนเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเลื่อนไปเรื่อยก็เจอแต่พวกโซโกโซวีคอนนะครับกว่าจะมาเห็นกิลหงิดอีกทีก็อันดับ19อันดับ20เลยนะที่เหลือคือแบบว่า2กิลนี่คือเขาแทบจะครองเซิร์ฟอะใช้คำว่าครองเซิร์ฟได้เลยดีกว่านะเห็นปะ เนี่ยเจอโซโกโซวีคอนนะครับกิลหงิดจะไม่ค่อยมีนะกิลหงิดมีอันดับ19 20แล้วก็อันดับ39อันดับ38อย่างเงี้ยเห็นไหมที่เหลือมันพวกแบบโซวีคอนหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของกิลกันบ้างนะว่ากิลหงิดประกอบไปด้วยใครบ้างนะเผื่อแบบมีใครกลับมาเล่นนะหรือจานกายกลับมา on บ้างหรือเปล่านะเดี๋ยวพามาเช็คเนี่ยมาปึ๊บสมาชิกเนี่ยก็จะมีป๊อปอัพนะครับมีอาจารย์ตอนนะ on 8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับมีพี่5พยัคฆ์นะมีจางฮยอนมี5พยัคฆ์อีกเหมือนกันเนี่ยสตอเรียสวีแบ็กเนี่ยฮอนลอตเนี่ยครับออสเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นเอ็กลี่เนี่ยองค์หญิงอานิตเนี่ยอะตองหงิดน้องโคมาตินิกเพนก็อตโฟเพไปเรื่อยๆเนี่ยอาจารย์ออสเนี่ยก็จะเป็นหงิดกายเป็นลาซอเป็นเต็น X2 กิโลออลแบ็กนะครับแซนเต้มันโถเรนโบจะเป็นฉายสี่บะหมี่เป็นเซียชิลี่เนี่ยเลเวลแม็กนะครับแรดนะครับ How to Play นะครับอาร์นอสนะครับพี่5พยัคฆ์อีกแล้วนะพี่5พยัคฆ์ก็เต็มเซิร์ฟจริงๆนะ <laughs> เซิร์ฟนี้คือพี่5พยัคฆ์เขาเต็มเซิร์ฟเลยนะแล้วก็1จักรวาลนะครับอาราเตอร์เนี่ยสโนวูฟเนี่ยลูมิเนียสเนี่ยกายหงิดเนี่ยอาจารย์กายของเราไม่ on 1 ปีเนี่ยขอตึงๆเนี่ยฟ้างามน้องอันวอตด็อกแมนนี่ครับแล้วก็เป็นปาร์เกอร์เนี่ยกิลหงิดก็จะประมาณนี้เลยเอาจริงนะ ในเซิร์ฟ12ถึง ก็คือเซิร์ฟ12 13เนี่ยจะเจอคนใช้ชื่อ5พยัคฆ์เนี่ยเกลื่อนพอๆกับคนที่ตั้งชื่อว่าหงิดหรือกายหงิดหรืออะไรพวกนี้นะคือมันเป็นตำนานนะมันเป็นตำนานนะแต่พี่5พยัคฆ์คือใครผมก็ไม่รู้นะผมก็พูดตามเขามาอีกทีเนี่ยมาดูในส่วนของอันดับลานประลองบ้างเนี่ยว่าตอนนี้ใครอยู่ที่อันดับเท่าไหร่บ้างเนี่ยก็กดมาที่แสดงโซนเนี่ยฟึบอ่ะดูตรงแสดงโซนกันนี่ครับว่าใครยืนหนึ่งนะตอนนี้ไฮแลนด์ยืนหนึ่งนะจริงๆพี่ต๊อดก็261เกือบ262ล้านนะแต่ไฮแลนด์เนี่ยทีมหลักเขาก็261ล้านเหมือนกันนะเพียงแต่เขาไม่ได้ใส่อันดับพลังไว้ที่ทีมหลักนะครับมันก็เลยไม่ไปเด้งหน้าอันดับมันเองนะจริงๆเขายืนอันดับ1ของเซิร์ฟเลยนะคือลานประลองเนี่ยตอนนี้ไฮแลนด์คือเขาครองเนี่ยครับอยู่ที่261ล้านพอๆกับพี่ต๊อดเลยนะแต่หน้าพลังแล้วเนี่ยพี่ต๊อดยังเป็นที่1อยู่นะครับส่วนที่2คือไฮแลนด์แต่อันดับ PVP ไฮแลนด์ที่1เนี่ย B ที่2เนี่ยพี่ต๊อดที่3เนี่ยเห็นไหมแต่พี่ต๊อดเหมือนเขาจะไม่ได้ใส่ทีมเต็มนะเพราะว่าเหลือแค่206ล้านนะเพราะว่าเขา261ล้านนี่ครับแต่ว่า IB ก็เลยมาตีแทนเนี่ยก็จะเป็นออบักคักเนี่ยแล้วก็เป็น NYX Cool นะครับเป็น น่าจะอ่านว่าไลท์เนี่ยครับคนนี้นะแล้วก็ยิโอเนี่ยแล้วก็เป็นฟอยเวอร์นี่ครับแล้วก็เป็นพี่5พยัคฆ์แล้วก็เป็นโตโต้นะอันดับก็10อันดับแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจริงๆ5พยัคฆ์ดันได้นะแต่ผมแค่ไม่อยากมาตีเฉยเพราะว่า จริงผมจะมายืน6ก็ได้เนี่ยยืน5ก็ได้เนี่ยยืน4ก็ได้เนี่ยแต่ประเด็นคือ เซิร์ฟอะมันรวมกันเยอะนะครับก็เป็น1 ถึง 20นะอันดับมันก็เลยไม่นิ่งนะขนาดอันดับลุงเนี่ยยังโดนฟาดยังโดนหวดเรื่อยๆนะถ้าผมยืนอยู่อันดับสูงๆผมก็โดนหวดตลอดนะผมขี้เกียจกดเพชรมาซื้อรอบแค่นั้นเองนะ คืออันดับมันไม่นิ่งแล้วใครๆก็อยากยืนที่อันดับ top ๆถูกปะล่ะนั่นแหละนี่ก็เป็นเหตุผลทำไมผมไม่ขึ้นไปนะผมก็อยู่อย่างเงี้ยแหละชิลๆผมไม่ค่อยแบบว่าอยากห้าวใส่ใครนะแล้วก็ตอนนี้โดนเกียรติเปิดแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่เล่นก็สามารถไปเล่นได้นะเพราะว่าเราจะได้แลกของดันพลังได้นะนี่คือเป็นโหมดที่แบบใช้คำว่าของดีที่สุดในเกมละโหมดเนี้ยคือของดีที่สุดในเกมนะครับใครที่ลงได้ก็อย่าลืมมาลงนะแล้วก็ตอนนี้นะเข้าสู่ช่วงเปิดเทอมกันแล้วนะเพราะว่าปิดเทอมเสร็จน่าจะ ไม่สิ้นเดือนนี้ก็ต้นเดือนนะผมคิดว่าน้องๆน่าจะเปิดเทอมกันนะใครเปิดเทอมวันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เนี่ยก็ตอนนี้อาจารย์ต๊อดคนจากกิลหงิดหรือหัวกิลหงิดเนี่ยขึ้นมาเป็นที่1คนล่าสุดคนปัจจุบันแล้วนะครับส่วนลุงนะครับอยู่ที่อันดับ3นะที่2จะเป็นไฮแลนด์นะครับที่4จะเป็น B แล้วก็ที่5เป็นพี่5พยัคฆ์หนีนั่นเองเนี่ยผมก็ได้ทำการสรุปอันดับให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะแล้วก็ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะผมบอกเลยนะไปเติมได้ที่ 24 Pay เนี่ยเขามีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะตอนเนี้ยแล้วก็เวลาเราจ่ายตังค์เนี่ยสามารถใส่คูปอง morming เนี่ยเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีกนะคือมันจะได้ลดจากหน้าเว็บอีกเว้ยมันถูกมากนะครับแล้วก็ เติมไวด้วยอันนี้คือเติมไวแล้วก็ปลอดภัยนะเพราะผมก็เติมที่นี่ตลอดเนี่ยแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเดี๋ยวมาเจอกันวันที่1นะผมจะได้เปิดโกเคสึ part 12ให้ทุกคนได้รับชมเนี่ย แต่ว่าอย่าลืมเนี่ยส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 80,000 นี่ก็จะ1ล้านแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะที่อยู่กันมาจนเกือบจะ1ล้านติดตามเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม